สวัสดีค่ะ โครงการคนเสื้อแดงไม่ทิ้งกันนะคะ ได้มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ตำบลบ้านเวียง บ้านหู ตำบลหูเวียง อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้เรามาของ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยมากมายเลยค่ะ เป็นไม่รู้กี่คันรถเลยค่ะ แต่นี้ก็ได้กำลังใจจากพวกเราซึ่งมีกันและกันนะคะ ช่วยเหลือกัน ไปเรื่อยๆนะตอนนี้กำลังแถวกำลังตั้งยาวเลยค่ะ ก็อีกนานเรากว่าจะแจกกันหมดนะคะ ก็ด้วยความมีน้ำใจของพวกเราค่ะ
น้ำท่วมนานหรือยังคนสวย อ๋อชื่อน้องอะไรลูก
น้องวีบอกหนูเป็นลูกแม่ออฟค่ะ
ชื่อน้องวีเหรอคะ
น้องไอวี
น้องไอวี่เบื่อน้ำท่วมไหมลูก เบื่อมะ
เอาที่ลูก
น้ำท่วมไม่โอ้โถเวรกรรม
นี่ ตอนอันนี้ไว้หลังอกอ่ะคุยกันด้วยคุยลูกคุยกับคุณป้าด้วย
ห นูเป็นเสื้อแดงใช่ไหมเนี่ยหนูเป็นเสื้อแดงใช่ป่ะ
เสื้อแดงยกมือขึ้นค่ะว่าไงนี่
เย้เป็นเลสจูเนียร์นะลูกนะน่ารักจังเลยคนสวย
เสื้อแดงยกมือขึ้นค่ะ ไอวี่เบอร์อะไรลูก
เบอร์อะไรลูกเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ไอวี่สีอะไรคะไอวี่สีอะไรคะ สีแดง
น่ารักจัง
นี่ลูกออฟเขานี่ไง
อันไหน bye bye หน่อยลูกไปแล้ว bye
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
bye bye
ในหลังจากที่ทำภารกิจของกลุ่มคนเสื้อแดงไม่ทิ้งกันเลยค่ะ ตอนนี้ภารกิจส่วนตัวนะคะ จะต้องลุยไปเข้าห้องน้ำค่ะ ระวังเรือนะคะ ผู้หญิงยิงเรือ
น้ำหล่นแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
มาเลยครับตามมาเลยครับลุงเจ้าของบ้าน ครับเจ้าของบ้าน
ไม่มีตกตะพักไหนนะ อันนี้สงจากการทอดสะพานไว้เยอะๆนะคะ วันนี้เราก็ได้ใช้นะคะ คือ เดินไปในทางที่เราต้องการค่ะ
ชื่อน้องอะไรลูก ชื่อน้องอะไร
ชื่อไอติม
ไอติมกินได้ไหมเนี่ย ได้เปล่าได้เปล่า
รู้ ถ่ายรูป
น่ารักก็ชื่อไอติม
ค่ะดิฉันนะคะ นางปทุมพรสัญญชิตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาค่ะคือชุมชนของเราได้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะคะมาตั้งแต่เริ่ม น้ำขึ้นท่วมหมู่บ้านตั้งแต่วันที่25กรกฎาคมตอนนี้เราก็ไปเป็นระยะเวลา เดือนครึ่งแล้วพวกเราลำบากมากเป็น น้ำที่ท่วมมาซ้ำซากทุกๆปีพวกเราสถานการณ์น้ำตอนนี้เรายังไม่ทราบเลยว่าจะขึ้นอีกเท่าไหร่ คือน้ำเยอะมากอะค่ะ
แล้ว
แล้ว
สำหรับความช่วยเหลือเร่งด่วนที่ตอนนี้ทางหมู่บ้านต้องการนะคะ
ค่ะคือความช่วยเหลือที่เราอยากจะได้นะคะ เราอยากจะได้เป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งที่ว่าทุกคนน่ะตอนเนี้ย บ้านไหนที่ไม่มีงานทำแล้วไม่สามารถออกไปไหนได้อะไรเงี้ยเขาก็จะได้มีข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ยารักษาโรคอะค่ะตอนเนี้ยทุกคนและทุกๆบ้านในหมู่บ้านน่ะเป็นโรคน้ำกัดเท้าอะค่ะกันส่วนมากเลยแล้วก็หมู่บ้านเราเป็นเหมือนเกาะนะคะถ้าเราไม่ติดถนนใหญ่ถ้าเราไม่เข้ามาถึงจุดตรงเนี้ยถ้าไม่มีผู้ที่ทานน้ำใจเข้ามาถึงจุดตรงเนี้ยพวกเราก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือค่ะจากหน่วยงานใดนอกจากที่ผู้นำในชุมชนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านน่ะพวกเราได้รู้จักใครอะไรเงี้ยเราก็ขอทานน้ำใจจากผู้ที่ใจบุญให้เรามาค่ะ
ใช่ปะเนาะ
การระบายลงแก้มลิงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สาเหตุที่ไม่ระบายเข้าทุ่งนี่เป็นเพราะอะไรคะหรือมันไม่มีทุ่งว่างให้ระบายไปได้
คือเหมือนกับว่า ไม่ใช่ค่ะชาวนาเขาจะต้องใช่ค่ะ
ยังเก็บเกี่ยวไม่ทัน
แล้วมันจะมีปัญหาแบบนี้ทุกปีค่ะพี่มันเป็นปัญหาเรื้อรังก็คือในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมีผักไห่กับเสนาที่ว่าชาวนาจะมาปิดถนนแล้วก็ประท้วง
ค่ะ
ก็คือว่าจะมาให้น้ำเนี่ยระบายเข้านาเพราะเขาจะเกี่ยวข้าวและเราเนี่ยผลกระทบทุกปีมันเป็นปัญหาที่ว่าคือเราต้องยอมเขาอะพี่ยอมทุกปีอะค่ะแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฝนตกด้วยน้ำระบายเข้าทุ่งไม่ได้มันก็น้ำมันก็ปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
งั้นยังไงสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนนะคะก็คือหาวิธีที่จะทำให้ อำเภอเสนากับอำเภอผักไห่เนี่ยเลิกที่จะน้ำท่วมสักทีใช่ไหมคะแต่มันจะต้องมีมาตรการที่ยั่งยืนกว่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องฝากรัฐบาลชุดใหม่ไว้นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ ยังคงมีต่อไปเรื่อยๆนะวอนให้คนไทยด้วยกันนะคะ ช่วยเหลือกันและกันนะคะ ยังมีพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยอีกมากมายหลายพื้นที่นะคะ ใกล้ที่ไหนก็ช่วยที่นั่นนะคะ ขอเรียนเชิญท่านทุกท่านเลยค่ะช่วยเหลือกันค่ะ สวัสดีค่ะ